ค่อยๆเด้
มื้อนี้สร้างมาบ่ครบเนาะ ทางสาวแต๋วลงมือเองพี่น้องเอ้ย ผสมปูน
คือเด้ ผสมปูนหรือว่า
คือสิเมื่อยบ่หรือจั่งใด
เป็น
สร้างในตำนานได้เนี่ย แม่นบ่ไอ้แต๋ว
เนาะ เฮ็ดหนัง
พิเศษหยังบ่จักมื้อนี้บ่ เอ้ยแต๋ว
แขกมาจักมื้อนี้
ใช้เบิ่งเบิ่งเบิ่งคักๆ เด้อค่ะ โอ้ สองจุก <laughs> โดยกับทักทายสบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮา ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ พบเจอกันมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนเอื้อยแต๋วเนาะ มามื้อนี้ก็เป็นคนสวยพี่น้องเอ้ย มาสีสวยๆ มื้อนี้เนาะ <laughs> โดยก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย โดย ไป ก่อนอื่นเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมกันก่อนพี่น้องเอ้ย ภาคส่วนเฮือนซานทางสาวแต๋วเฮาพี่น้องเอ้ย ถือว่าทางช่างเพิ่นเฮ็ดนี่ก็ถือว่าจวดจ้าดไวพอสมควรเนาะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวก่อนอื่นไปเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โดย โอ้ ลมคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย หน้าหนาวเข้ามาแล้วก็เป็นหวัดเป็นไอบ่สำบายกันหลายพี่น้องเอ้ย ทางน้องอลิสเพิ่นก็บ่สำบายเนาะ ก็ฟ้าวมาฟ้าวเมือแน่พี่น้องเอ้ย เป็นไข้ออกตุ่ม โอ้ย อุกใจทางสาวมุกดานั่นก็ได้ คลิปก็อยากไป ลูกก็อยากเบิ่งเนาะ ก็ฟ้าวมาฟ้าวเมือ โต มาบาดนี้พี่น้องเอ้ย ก็ขึ้น ถือว่าสุดเลยเนาะ ทางประตูเฮา เหลือแต่อันเทคานบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ทางในพี่ก็ใส่บล็อกแก้วบ่ สบายดีเด้อทางพ่อช่างเฮา โดย ใส่ทั้งนอกทั้งในเลยเนาะ
สบายดีเด้อพ่อช่างเด้อ
โดย
มาวันนี้ ใส่แก้วเนาะนี่
ใส่บล็อกแก้วทั้งนอกทั้งในเลย
งามเนาะ ทางในก็ใส่ ทางนอกก็ใส่บ่พ่อช่าง
จักแหละ ใส่ทางนอกนี่ชื่ออะไร
คักเนาะ
ใส่หมดเลย หกแก๊ส
บอกไปเลย
หกแก๊ส
คักขนาดนั้น
งานเอาเบิ่งนี่แหละ
ไปทางนี้ก่อน
ถือว่ากะแปลกอยู่เด้เนาะ <laughs> ส่วนหลายใส่แต่ทางนอกพี่น้องเอ้ย ทางในก็คือว่าแหละ อาจจะแล้วแต่ผู้มักเนาะ เอ้า <laughs> ทางพี่เฮาก็เหลือแต่เทคาน ทางนี้ก็ถือว่า แล้วเรียบร้อยเนาะเหลือแต่เทคานพี่น้องเอ้ยทางนี้
แล้วคนนี้ก็จบ
เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้กันพี่น้องสร้างมาคบกันได้บ่มื้อนี้
จังซี่ได้ผู้เดียวครบดอกบ่ทันมา ไปมาเลยดิ ไปหมดแล้ว
เอาไปไสน่ะ
ไปเรียกเขาไป
โอ้บัดนี้เหลือจักคนบัดนี้
เดียวผู้เดียวนี่แหละ
เอ้า สร้างว่าแท้ โอ้ตายพี่น้องเอ้ย เหลือสร้างผู้เดียวแต่ว่ามื้อเช้านี่มาอยู่ติพ่อ
มาสอง ไปแล้ว
โอ้
ผู้ผสมปูนนั่นไปแล้ว
เอาแล้วเพิ่นบ่ได้มาอีกบ่
เพิ่นไปเรียกที่น้อยเพิ่นมา
โอ้
จักยามใดได้อันสิมา
จักงามใด <laughs> เหลือสร้างผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
แทกยางฟังหลัก ไปเลยต้องได้กินกันอีกแล้ว กินกันอีกแล้วว่า
เดี๋ยวไปย่างหาทางสาวแต๋วเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อึ๊บ จักอยู่ทางใดสาวแต๋วกันเนาะ อยู่หลังบ้าน โอ้ทางนี้ถือว่าเทคาน เรียบร้อยทางนี้พี่น้องเลย เทแล้วเรียบร้อยทางนี้ ทางนี้เป็นโซนของน้ำเฮาทางนี้เนาะ โอ้ทางนั้นก็ทั้งเทคานทั้งอันนั้นเนาะโอ้ เดี๋ยวน้องน้ำฝนเพิ่น อ๋อเอ้า มาแปลกแท้มื้อนี้เฮ้ยโอ้
เอ้าข่อยเดียวพุ่นก็ว่าผู้สาวทางไหนวะ
คือมีสองเข่ามื้อนี้เนาะ
อืม
<laughs> สบายดีเอ้าเฮ้ยมื้อนี้คือผู้งามแท้วะ แต่งตัวแต่งกายแล้วมื้อนี้เอ้านิบไม้ให้
อืม ถือว่าจัดหนักจัดเต็มนะมื้อนี้
น้องแหน่ <laughs> มีพิเศษหยังบ่จักมื้อนี้บ่เอ้ยแตว
เอ้า เจ้ามีแขกมาครับ
บ่มี
มีแขกมาจักมื้อนี้
โอ้ใช้เบิ่งเบิ่งเบิ่งคักๆเด้อค่ะโอ้สองจุก <laughs> เฮ็ดผมเองบ่
โดย
อืม บ่ได้เห็นเพิ่นเฮ็ดผมแบบนี้ก็
ข้อยบ่เคย
บัดมาเฮ็ด แปลกหูแปลกตาอีกเนาะ
เห็นจักเทื่อนะข้อย <laughs>
คือจังว่าแบบผู้สาวส่ำน้อยแต่อ้อยอยู่ข้อยคิดว่าเดี๋ยวมาข้อยคิดว่าบ่แม่นสาวแต๋วแน่ <laughs> พอเพิ่นก้มลกพักพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น ข้อยว่าเด็กน้อย มาดิดนำสาวแต๋วบ่นะ
ข้อยคิดว่าน้องมานุ่งเลาพุ่นเด้นี่
อืม จากอายุ30เนาะ
เดือนเท่าใดบัดนี้
ตัดออกเหลือ20ปี
<laughs> 20 ปีข่อยเฒ่าบ่ได้เนาะเอามันซ้ำข่อยซะเจ้าก็เนาะเว้าก็ว่าก็เว้าเจ้าก็ได้ อืม
เราก็ปล่อย
จักสิกินตัวใดตัวยาเนาะผักกานี่
โซมาละมาลาอยู่เนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็จนสิบ่ได้
ลกหญ้าออกบ่
โดย
นั่นเรา
ถือว่ามื้อนี้ก็งามเป็นพิเศษเนาะ
จน จนสิบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาแล้ววะ
จักว่าเพิ่นมี พิชงพิเศษจักบ่ถามมื้อนี้
มีอยู่บ่
ต้อนรับคนสำคัญไปจักบ่
อืม
มีอยู่บ่
บ่มี
โอ
ฮะ
บ่มี
้
อย่าว่ามีคนสำคัญหยังมา
เออ สร้างก็มาผู้เดียวมื้อนี้เนาะ
สร้างมาเฮ็ดผู้เดียวบ่ทั้งนี้แต่มื้อนี้นะ
สองคน
สองคน
คือเห็นผู้เดียวซั้นหั้นน่ะ
โดย จักเขาเจ้าไปไส
เมื่อแล้วว่าซั้น <laughs>
เพิ่นเป็นหยังอะนะ
เพิ่นไปธุระว่าซั้น
โอ้เป็นธุระ
ไปเวียกเพิ่น
มีแต่อันนี้เนาะบัดนี้
<laughs> สบายดีเด้
มี
อ
อันนี้
เนี่ยพุ่นเพิ่น
จนสิบ่มีบ่อนย่างแล้วบ่าวทาเอ้ย
เจ้าก็ส่งมาบ่อนอย่างแหน่สาวแต๋ว เนาะ
กินแล้วข้าวน่ะ
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับส้มผักแล้วก็ ชิ้นหมู
อืมสมผักกับซี้นหมู
สร้างมาบ่ครบซ้ำมื้อนี้ติ
โดย
เราซื้อเอ็มร้อยมาครบบ่สมมุติ
ว่าครบอยู่
ซื้อเอ็มร้อยมาห้าคนแต่สร้างมาบ่ครบ
อา
บ่ครบก็ให้ทั้งสาวแต๋วเพิ่น
<laughs> เลย สร้างบ่ครบ
กระดาษเอามา
ไปเดี๋ยวไปอันนี้
เพิ่นก็
เข้ามาเบิ่งอยู่ใน ไป ขึ้นบ่
สิไปยื่นดินบล็อกให้เขาเจ้า
เออไป เออ เพราะว่าเราผู้เดียวยืนบล็อกให้เราแน่เออ
ยืน
<laughs>
ย่อไว้หนัก
จะไหนกัน
ย่อคนนี้ คนย่อไว้ดินบอกมันหนักเด้
เออ
เรียนบล็อกให้สร้าง
น้อยลงเอาเองแล้ว
ยืนขึ้นไว้โลด
กองอยู่เทิง
อืม อันนี้เดือนพอสร้างผู้เดียวเนาะเป็นงานก่อ ทางเอื้อแตวให้เพิ่นใส่บล็อกแก้วเองบ่นี่
แม่น
โอ้
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
โดย คอยว่าสร้างเพิ่นเอาคือเอ็มร้อย
เดือสร้างผู้เดียวเนาะ
บ่เพิ่น ยันว่าเพิ่นเหงาว่ะบ่มีหมู่กิน ที่แท้เลยเราลงบ่ได้แล้วอะถ้าได้ขึ้นเนี่ยสงสัยมีลา
ขึ้นเนี่ยได้ขึ้นในต้นมันลงมาบ่ตั้ง
ไผสิหิวปูนให้ลาวบัดนี้ปูนกอยไว้อยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่บ่ มาเดี๋ยวให้ไอ้แตวไปเอาให้ลาว
เก็บของอยู่ในคน
หาตัวยากได้สาวแตวดิ
<laughs> ขอบใจเด้อ
คือบ่เอามาเพื่อข่อยแน่เจ้ากะ
เอ้าข่อยบ่จักว่าเจ้าอยาก
เนาะ เห็นว่ามีแต่สาวแตวก็บ่แม่นสาวแตวก็มาเพื่อข่อยนี่กว่าเจ้ากะ
ไม่ข้าว่าเอาอีกบ่เอาอีกบ่ข่อยว่าบ่ข่อยว่าเจ้าอยากข่อยก็สิเอา
บ่ เอ้ยเนาะเทื่อหน้าเพื่อนี่เด้อเทื่อหน้าเด้อ
ทีมงานไปใส่เบิดเลยบ่สร้าง
มา
ฮะ
ทีมงานไปใส่เบิด
จักไปแข่งหน้าจุภาพ
เอามาคุ หมดแล้วบ่
หรือว่าไปโรงเรียนบ่
ยัง
บ่
โรงเรียนบ่
ทั้งพ่อของเรามาแบบว่ามาบ่
ไปเวียก อืม
เบิ่งใส่คุใหม่ก็ได้
ทีมงานนี้อันหลานแล้วป้าเล่าแบบบ่
เออ
เราแล้วทำ
ก้าวหรอวะ
แม่สบายดีหมดแล้ว
เลย
นะคือต้มเลือดมาฝาก
เลยไป
ไปใช้สเตลนะ มัน
สิไปเอาอันนั้นก่อน
งามได้พี่น้องเอ้ยมันนี่เป็นสาวมวยพุ่น
เป็นเขาที่บ่
ส่งจุ๊บ มีเขาเลยนี่
สิไปเอาอันนั้นก่อน
เราลองเฮ็ดบุญรู้ว่าสิคือสาวแตวอยู่บ่
โอ้ยสาว
ให้งามกว่าสแตลสบาย
เฮ็ดแน่เจ้าเฮ็ดมาเอาสบายดีเด้อ
เออสบายดี
ลองมึงดู
สิไปเอาปูนก่อน
เอาปูน เอา ที่ไม่ปูนในสร้างได้บ่บัตรนี่
อ้าวเนี่ยมันได้ว่า
สร้างคนเดียวเลยเนาะ ต้องช่วยสร้างเนาะ ช่วยบ่ได้เนาะ
ผุนใดว่าทาเอ้ยผุนใดเจ้า สวดทรงเพิ่น
ค่อยๆเด้
มื้อนี้สร้างมาบ่ครบเนาะทางสาวแต๋วลงมือเองพี่น้องเอ้ยสิเป็นปูน
อืม
ผสมปูนหรือว่า
คือสิเหนื่อยบ่หรือจั่งใด
เป็น
สร้างในตำนานได้เนี่ย แม่นบ่ไอ้แตว
เนาะปลูกเฮ็ดหนัง
เลย
อื
ข้าวคักเด้
ม
เป็นปูนทางพ่อแล้วก็
ผุนใด
เคยเป็นอัน จะว่าเป็นลูกมือสร้างมาก่อนจัก
เคยเป็นอยู่
บ่สแตล
คืออยู่ไหนนี่
สร้างเปิดตลาดบ่จักไปทางใดแต่ละคน
บ่ยันเป็นย่านคาเวียกคางานเนาะยันมีแนว
จ้างมันคาเวียกกัน บางสร้างก็ไปแทกดินซื้อดิน
โอ้ดินเพิ่นเองบ่
อืม
โอ้เพิ่นบอกเจ้าแหละ
มันขายดินซื้อดินนะ
จะพบเพิ่นบ่อยู่
ถาม หมอถามเพิ่นถามทีมงานเพิ่น
อืม โอ้
นี่มาแล้ว
เด้ อ่ะเอ็มร้อยให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยมาสองคนว่าซั่นเนาะโอ้ย
ให้ทางสแตลแล้ว
ได้สองขวดคนเดียวแล้วบัดนี้เนาะ
เอาปูนบ่
เออ
มา
ลำพวงเราจะเป็นบ่ได้เด้อ ฮะ ลำพวงเราจะเป็นบ่ได้ เออ
เอา
เปล่าเยอะไว้
ไปใส่อีกบาดนี่
เดี๋ยวมาบอกเรา
ฮะ
เราบ่ได้มาเฮ็ดเรา
บ่ได้มาเฮ็ดเอ้า
ปูนบ่
เฮ็ดผู้เดียวได้บ่บัดนี้พ่อ
ได้
อืมอ่าซาเบิ่งเดี๋ยวให้ทั้ง
เอากันกำลังสแตลอยู่
โอ้ เอาเอ้ยแต้ว
เลยขอบใจ
คนละขวดกับพ่อสร้างเจ้าก็เป็นสร้างมื้อนี้
บริษัทแต่เป็นสร้างนะ
เห็นเด้อ
<laughs> เลย
บ่นี่ นี่ก็ระวังเด้อสแตลเด้อเจ้าของเขานี่ ลูกเสียหัวนะ
ไปแล้วคนนี้ก็ได้
เริ่มใหม่ไปใช้สัพพทานมื้อนี้
จากแล้วเราว่ามีเวียก
โอ
มีเวียก้ อู้
เราบอกว่ามีเวียก
สงสัยเพิ่นค้าเวียกค้างานมื้อนี้เนาะอย่างมีเวียกแนวจำเป็นอยู่มื้อนี้ เพิ่นก็กระเบิ่งกระเบืออยู่เพิ่นสร้างเพิ่นมาบอกเมื่อกี้นี้
อืม
อะไรปะ
เฮ็ดไปได้ยูนเลยบ่
บ่
อย่าเราเห็นเนาะโยน
ยูนนั่นนะบ่ได้เด้อ
ข่อยอยู่ภาคกำแพงข่อยเนาะ
นี่สิเอาขึ้นไปลายก็ย่ำมันหักเนาะ
โอ้หักเลย
มันอ่อน
อืม
แล้วมันหลุด ตะปูมันสิหลุด
เออ
ไป
เน่
เด้ครับแล้ว
เฮ้ย เออ แล้วก็มองมัน
มาแล้ว
เพิ่นมาซอยแล้วว่าน่ะ
เอาทำไป
หนีมาแล้ว
นี่แหละ
นี่
เลยอาจารย์รู้เลย เราไม่ตะตาออนไม่ตะตา ออนพัวเด้อคือตัวเอาตะได้ป่ะ
จักว่าภาษาหยังเนาะมึนตึ๊บเฮา
เอาบอกว่าผู้นั้นบอกว่าให้พ่อเด้อเปลี่ยนพ่อเด้อ
โอ้
เดี๋ยวพอมาเปลี่ยน
บัดนี้ให้พ่อสร้างเพิ่นมาบ่บัดนี้
เออให้เพิ่นมา
โอ้
ลูกชายเพิ่นจะไปใส่
โอ้มาเปลี่ยนลูกชาย
เออ
อืม
เออเอาไม้ใช้เท่านั้นแหละ ขึ้นเทิงมัน
สิขึ้นหน้าพี่บ่
เราก็สิขึ้นคอทั้งนั้นเราของมัน
อืม
เอา มันคุ้มคนห้องเนาะมื้อนี้
กาดไว้บ่ได้บ่เอ้ยแต้วกาดไว้น่ะ
บ่
จำหักไหม
อยู่สูง <laughs> อยู่มุมสูงก็ได้ด้วยบ่
มา จะพอเนี่ยไม่มันหนักเลย
อืม
สั่งก้อนเนาะกัน
เอาวัยรุ่นใจฮ้อนเนาะ
เออเนาะ
ใจเย็นๆนะเนาะ เป็นว่าอายุอัน20 ปีกันเนาะ
<laughs> อี เออสู้ถ้าเบิ่งเด้อว่าท้าอันน่ะใส่เครื่องชูกำลังเนาะหันแฮงโหดนะหันถ้าเบิ่งว่ำว่ำได้ <laughs> จัด M150 ค่ะ อืม บัดนี้เหลือหันบ่มาจักคนบ่บัดนี้เหลือแต่พ่อสร้างกับอันพ่อที่เพิ่นมานี่บ่บัดนี้เหลือเพิ่นยังสิมาอยู่
มาคือกันช่วยไปผม
โอ้ต้องแล้วเวียกก่อน
เออ
อืม ใครอยากเนาะผู้หนึงยากเวียกกันยังว่ามาเฮ็ดแทนกัน บางทีมชานี่เขาผู้หนึงหยุดนี่หยุดเบิดทีม
หยุดบัดเลย
<laughs> ซาเฮ็ดเฮือนลูกดอก ผู้หนึง คาเวียกนี่ก็หยุดเบิดเลย
รถมันกาดกันนี่ นี่ไม่ได้ยุดบนมือเขาไปชั่วคราวไป
โอ้ ทางตุพ่อเพิ่นก็สิ
นี่แหละตอนเที่ยงบอกให้มา
เอาไม้คักๆได้พ่อเอ้ย
เออแอวหลุดเลย
กะซับ เออย่านได้น่ะ
หลายคนก็เลยแอวหลุดเลย
อืม
ผ่านนะ
ว่าเนาะเห็นมาตรฐานเอาได้
ถ้าไม้อันนี้มันสิอันนั้นอยู่บ่ตัวนี้เบิ่งคือขวดดอกแดกดอกแดกแท้
เป็นอย่างแล้ววันนี้ก็ขึ้น
เอาแบบคักๆเราได้พอสั่งได้
โอ้
เพื่อความมั่นใจเราได้
อืม ย่านเด้เนาะโอ้ยเสียวเด้
เออตอนนี้นะ เอาไปก่อน
ใครอยู่ดอกทางพ่อสร้างเพิ่นโตน้อยเนาะเพิ่นอันคนผู้จ้อย <laughs> หัวแล้วก็
คักเลยเนาะ บ่จ่อยมันหัวเนาะ มันลดหุ่นเด้
<laughs> ลดหุ่น เออ
ไม่ใช่เกี่ยวเรื่อง
อืม บ่แก้วนี่ใส่เบิดทั้งทุกภาคได้เนาะ
งามเนาะ
อืม
ลายนี่เพิ่นห้องลายหยังสแตลนี่บอกเจ้า ลายน้ำบ่สมุกลายหยัง
ลายหนับ
ลายน้ำ ชมมันนี่ทางในบ่ใส่ก็ได้ไอ้แต๋วเอ้ยใส่แต่ทางนอกส่วนหลายทางในนี่ปิดไว้ทางใน
เออใส่ทางในทางในกันให้มันงามเลย
ใส่เลย
ใส่ทางในก็ใส่เนาะถึงมันใส่ขอบนอก
สมุก
แม่นส่วนหลายเขาเจ้าสิใส่แต่ทางนอกส่วนหลาย
เบิ่ง
อันนี้มันแจ้งแน่นี่ของข้าพเจ้าเป็นห้องเออ
มันอยู่ในนี่ อย่าเข้าไปก็เห็นบอกแก้ว
บ่เพิ่นย่านสาวแตวนอนนานตื่นเด้มันมืดเด้
ให้แซ่แย่เบิดทุกทางบ่ <laughs> เออ
เออให้แสงมันแย่มาทุกทางนะสิ ชูใจความมันแจ้งเด้ อันนี้ก็งามงามด้วยกัน
นั่นแหละ
ใส่อ้อมไปเลยค่ะ
เอาหมดให้คัก
แม่น
งาม
ออกมาได้ค่ะ
เพราะว่าคือบางบอนที่ สมคือเฮาบ่อยากใส่น่ะคือ งบบ่มี
อื
<laughs> คือว่าประหยัด
ม เลย
อันนี้เราใส่ที่อ้อมเบิดงามครับ
บ่มันงามอยู่หั่นแต่ว่าข้อยว่าใส่แต่ทางนอกคักกว่า แล้วก็คือว่าความมักความชอบ
เอาลงมา
เบิดปูนได้จักละเฮ็ดน่ะ
ยัง
โอ้
แห้ง
ลายเพิ่นก็คักเนาะ
อยากตก
เห็นทางพ่อสร้างเพิ่นก็สิขึ้นมาอีกห้องนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งได้พอเอ้ยเช็คคักๆได้
ทางนั้นบ่นั่นทุกไว้แต่เก่าเนาะ
อืม
เต็ง
เอามาครบไปแล้วบัด
โอ้ยวันนี้ขึ้นงอยอยู่หันเป็น
เป็นตะลึได้บ่นะ
อ้าวขึ้นห้อยกะยัน <laughs> บ่คือเพิ่นเด้อจ้ะ
เพิ่นน้ำหนักหลายเนาะ
เออ
มัน60 70พุ่นบ่
พูน
พอสร้างน้ำหนักเท่าไหร่พอสร้าง
66
โอ้66
บ่ว่าดอก
เอ้าเพิ่นคือกระโตใหญ่กว่าบ่ฐานสมมุติ
อัน เดี๋ยวว่าหยังข่อยหนักกว่าพ่อสร้างอีกแล้วซะ
บ่ย่านเป็นนำแบบอายุเฮาแก่ขึ้นเนาะพอสร้างเนาะ
โดย
อืม
บ่ถาคือว่า อันนั้นกว่าเพิ่นคือว่าหุ่นน้อยกว่าเพิ่นบ่ น้ำหนักบ่ถาง70ปานใด 71
อืม 71บ่เจ้าข่อยกับเจ้ารักเจ็ดส่ำกันเนาะบ่มีไผน้อยหน้าไผได้เด้เอ้ยแต๋วจักโลเอ้ยแต๋ว
47
อืมเอาบ่นำเฮาสิแบ่งให้
พอแล้ว
ให้บ่ทาเอาก็เราก็บ่เอาแล้วเนาะว่าของเราก็บ่แห้งแล้วเราว่า
ข้อยก็ยังไปสิบ่เป็น <laughs> บอกครับมันขึ้นแล้วจากลงยากเนาะภาษาเนาะ
โดย
กับคน
ขึ้นได้ลงยาก
แม่งกับคนจ่อยโอ้ย
ลงสบายเลย
คนจ่อยจากตุ้ยเหรอยาก
นี่โอ้ อันนี้ลงยาก
แม่นมันขึ้นแล้ว
ขึ้นยาก
มันขึ้นอย่าขึ้นไปเรื่อยๆเลย
อืม
บัดนี้อดข้าวบัด
กิน
บัดยากบัดนี้กินน้อยบัดบ่อิ่มบัดนี้
กินได้พัด
กินข้าวเช้าแล้วบ่ทางพ่อสร้างเอ้ยแต้วเอ้ยแต้วไปเอาอันเอ็มร้อยอยู่บ่อนในรถน่ะมาให้พ่อสร้างในขวดหนึงนะเออ
แม่น
<laughs> เพราะว่าทางพ่อสร้างเพิ่นมานำหลังพี่เนาะ เอาให้สร้างแต้วไปก็ขวดหนึงกิน <laughs> ชาวมุกดากับผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ลุ่มก็บ่คัก อยู่เทิง
เอาของกินไปไว้กัน
เออเอาไว้เอาไว้ ทางนี้ก็เหลือแต่อันนี้เนาะเทคานทางนี้ เทคานก็ ก่อขึ้น
ชูแบบนี้เห็นยาก
เนาะ
อืม
คือนี่เมื่อนอนนี่ปวดบ่ได้แอวเนาะพอสร้างเนาะ
ไม่ได้พูดถึงว่ามันหักลูกยาก
<laughs> ลุกยากเนาะ
บ่ได้ปวดลุกยากซิติบ่
ลูกยาก
จริงก็เขาลุกไปแล้วเนาะ
นี่ว่า คือหนักคือผู้ชาย
อืม
เจ้าก็ย้ายมันยากเลยบ่จัก
โอ้มันยากนี่
บ่จักมันตัวมันยากเจ้าก็ปะละ
เออ
นี่ได้ช่างเป็นน้อยคืออุ้มถือยากก่อน
เอาตัวสบายฮะ
เน่ เอ้ากายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ตายแล้ว
ตัวสบายฮะ
แล้วว่าเพิ่นเป็นปกสปกสจักบ่ภาษาบ่
โห
ภาษีภาษี
ภาษีบ่
โอ้
เออเชียร์แบบ
ภาษีก่อน
ภาษีก่อนแบบเก็บหันเก็บหนี้นำบ้านบ่
อืม
เก็บอันนั้นตาดินนี่นะ
อืม แม่น
คนก็บ่แม่นธรรมดา
แม่นเนาะ
ภาษีตาดิน
เนาะ
เก็บภาษีโอ้ย
เป็นทั้ง
โอ้
ก่อสร้างก็ยัง
ระวังเด้อระวังเด้อ
วางเด้อ
เนาะ
ขยับมา
ก่อสร้างเพิ่นบ่ได้มาเนาะมื้อนี้เพราะเพิ่นเก็บ เวียกบ้านการเมืองนำบ้านนำเมืองเนาะ เก็บ เกี่ยวกับ
โอ้ไปเลยก็
เงิน
ที่ด้านนอก ประตู
มาน้ำลังไม่ได้จ่อย
อันนี้นี่บ่ทาแม่นบ่นี่
แม่นนะถามมุกเอ้ย
แม่นอยู่ทางหน้าเด้
เออแม่นอยู่
เนาะเพราะ
นั่นแหละทางหน้า
เออแม่นทางหน้าแต่ว่าทางหลังบ่แม่น
นั่นแหละ
<laughs> มาได้จักหน่อยเพิ่นก็มาหา
ไปแทกดิน
อืม
แทกดินเนาะ
แทกดิน
อยู่พี่แทกดินเริ่มเฮ็ด อันนั้นบ่ไปตะดินใหม่บ่ต่อ
ไปโกตาไปช่างไปช่าง
อืม
ไปตะดินบ่
ตาดินเนี่ย
บ้านเราถาหาไปเฮ็ดแล้วมื้อนึงนี่
นี่แหละ
ขอคลองไว้แล้วบัดนี้เนาะ
มาเติมพลังก่อน
อ่า
ใส่เติมคุณหรือเปล่าเจ้า
เออ
ฮะ
เติมพลังมาสิเดี๋ยวว่าคือแล้ว
อันนี้ก็มีทาง FC เนาะพี่น้องถามมาความเป็นห่วงหลายประตูหน้าประตูหลังตรงกันว่าซั่นเนาะ <sighs> เพิ่นว่าเงินคำรั่วไหลว่าซั่น ไว้แตวอ่านอยู่ว่าคอมเมนต์นะ
บ่มีสัญญาณ
บ่มีสัญญาณ
บ่มีเน็ต
FC ว่าอันประตูตรงกันเงินคำรั่วไหลว่ะ
อันนั้นเอากี่นี่
<laughs> วันนี้
คนว่าที่ป่า
อันว่า หาเงินแล้วแล้วก็ ก็ออกเนาะแล้วก็ใส่ประตูทางใหม่ให้มันปิดกำแพงบัดนี้
มื้อนี้รู้สึกเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสนะเพิ่น
ฮะ
รู้สึกสดใสลมณ์มื้อนี้
อ้าวธรรมดาแล้วเนาะเพิ่นก็หนุ่มน้อยขึ้นกว่าเก่า
ระวังเด้อสาวแต๋วเด้อ
จะกระปะใช่นี่สว่านนี่ ที่ปุ่นเช้านี่
ยัง
สว่าน
เจาะสว่าน
จังหวะ
มันพุ่นได้เลยนี่พุ่นเลย
ไม่นี่เรายังบ่ได้ออกนอกเลยเนาะ
มันสูงเลยนี่บริเทศข้างนี่พุ่นไป
เต้น ลงลงเออหนึ่งสองสาม
ก็บ่ได้มาบ่หวาน
เอามาว่านี่พุ่นไป
มา
โอเคพ่อแม่พี่น้อง
เป็นเขามือ
รอท่าชวานสิพุ่นเช้านี่
บ่เห็นบ่นี่
เครื่องมือมาบ่ครบบ่
ก็บ่ได้ป้าบ่
เข้ามือว่านี่เข้ามือ
โอ้
เนาะเพราะว่าสร้างอยู่เมืองนำบัด
สองอันพอแล้วเขา
เครื่องมือเพิ่นบัดอยู่นำผู้บ่มาบัดนี้เนาะ
ผู้มีสว่านผัดบ่มาติบ่
เป็นจังได๋บัดนี้สาวแตวสิไปนำเอานำเพิ่นบ่
ลงเรื่องเรา เอาแล้วเอายัง
หรือว่าเฮ็ดซ้ำเฮ็ดได้ก่อนบ่
บ่มีบ่ฮู้มันจังนั้นบ่มี
ทำให้ใจ
บ่มีฮู้
อันใดที่ว่ามันต้องใช้เครื่องมือบ่มีก็เฮาก็ปะก่อนเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยากพอดีคือได้อีกสาวแตว แต่ก็ได้หิวบ่หลายดอกเนาะเพราะว่าสร้างสองคนก่อน
โอ้ยเขามา
เอาถ้าเทื่อเพิ่นบ่มาได้ก็พอ
มาสองคน
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นบ่มาแบบนี้นี่ ตัดเงินบ่พอหรือว่าจังใด
หมดแล้ว ไปตัดไปติด
บ่เพราะว่าทางบ้านลูกนี่ คันว่าเฮ็ดเป็นทีมแบบนี้ผู้ใดขาดนี่หักเด้มื้อละ50หรือว่ามื้อละแสนแบบว่า บอกถ้าว่าไผบ่บอกแบบนี้นะ
อันนี้มาเลย
ถ้าว่าหยุดนี่ต้องหยุดพร้อมกันเด้ ก็เลยแบบว่าถามว่า
เด้เรามาเด้เด้หั่นเด้
บ่หรือว่าจังใด
นี่เรามาเนี่ย
เออ
โอ้มาแล้วเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นเข้างานช่วยซื้อเนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวทางสาวมุกดาก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้อ่ะสบายดีทางเอ้ยแตวเพิ่นเด้อเนาะเพิ่นก็อันนี้พี่น้องคนบอกคนอันนี้ซอยสร้าง ไปบัดนี้พี่น้อง ตอนนี้ทางพ่อสร้างเฮาก็กำลังเริ่ม เข้ามาแล้ว3คนเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอมุกขอบใจ FC เบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสบายดี